เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เราพิมพ์คุยกับแชทบอทหรือ เอ ไอ เนี่ย มันเข้าใจที่เราพูดได้ยังไง แล้วมันคิดคำตอบกลับมาได้ยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาแง้มดูสมองของ เอ ไอ กันแบบง่ายๆเลยครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรหรอกนะครับ แต่เป็นกระบวนการทางวิศวกรรมที่แบบ โห น่าทึ่งมาก ซึ่งเราจะมาค่อยๆ แกะดูสมองของมันไปทีละส่วนกัน คอนเซปต์หลักๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นก็คือ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีสมองอยู่สองส่วนที่ทำงานประสานกันเป๊ะๆเลย ส่วนหนึ่งมีไว้เพื่อทำความเข้าใจ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็มีไว้เพื่อสื่อสารกลับมาหาเรา โอเค นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้กันนะครับ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลย ก็คือเรื่องสมองสองส่วนนี่แหละ จากนั้นเราจะเจาะลึกลงไปดูการทำงานของแต่ละส่วน ที่เราจะเรียกว่าผู้ฟังกับผู้พูด แล้วก็มาดูกันว่าส่วนไหนมันสำคัญกว่ากัน และที่สำคัญเลยคือ โมเดลที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ยังไงกันแน่ ก่อนจะไปจบที่บทสรุปที่น่าสนใจมากๆครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า แนวคิดพื้นฐานง่าย ๆ เลยก็คือ การทำความเข้าใจภาษากับการสร้างภาษาขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเป็นคนละหน้าที่กันนะ แต่ในสมองของ เอ ไอ สองอย่างนี้ มันเชื่อมโยงกันแบบแยกกันไม่ออกเลยครับ สมองส่วนแรกที่เราจะคุยกันก็คือ encoder ครับ ให้ลองนึกภาพว่ามันคือผู้ฟังหรือเป็นนักคิดก็ได้ หน้าที่หลักๆของมันเลยนะ คือรับข้อมูลเข้ามา แล้วทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่า ข้อมูลนั้นมันหมายถึงอะไร กระบวนการทำงานของ encoder เนี่ย จริง ๆ แล้วมันตรงไปตรงมามากเลยนะครับ อย่างแรกเลย มันจะรับประโยคที่เราพิมพ์เข้าไปก่อน จากนั้นมันจะวิเคราะห์ทุกคำเลยครับ ดูความสัมพันธ์ของคำ ดูบริบทต่างๆ เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าประโยคนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ และสุดท้ายที่สำคัญมาก มันจะบีบอัดความเข้าใจทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์จะเอาไปใช้ต่อได้ แล้วไอ้ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้จาก encoder นี่แหละครับ คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า context vector หรือแปลเป็นไทยก็คือ vector บริบท มันคือแก่นของความหมายทั้งหมดเลย ที่ถูกสกัดออกมาเป็นเหมือนรหัสทางคณิตศาสตร์ คิดซะว่าเป็นเหมือนความคิดแบบเพียวๆเลย ที่พร้อมจะส่งต่อไปให้สมองอีกซีกหนึ่งเอาไปสร้างเป็นคำพูดนั่นเอง โอเค พอ encoder ฟังแล้วก็คิดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะส่งไม้ต่อมายังสมองอีกส่วนหนึ่ง นั่นก็คือ decoder นั่นเองครับ ถ้า encoder คือผู้ฟัง decoder ก็คือผู้พูดหรือนักเขียนที่จะสร้างคำพูดใหม่ๆ ขึ้นมา การทำงานของ decoder เนี่ย มันจะเริ่มจากตรงที่ encoder ทำงานเสร็จพอดีเลย มันจะรับเอาความคิด หรือเจ้า context vector ที่ว่าเนี่ย มาแล้วค่อยๆ แปลงกลับมาเป็นภาษาคนครับ โดยมันจะสร้างประโยคขึ้นมาแบบทีละคำทีละคำเลยนะ อย่างฉลาดมากๆ มันจะคอยดูคำที่มันเพิ่งพูดไปก่อนหน้าเสมอ เพื่อให้ประโยคที่ออกมามันสมบูรณ์แล้วก็ฟังดูเป็นธรรมชาติที่สุด อารมณ์เหมือนนักเขียนที่ค่อยๆ บรรจงเลือกใช้คำแต่ละคำเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่น่าสนใจเลย แล้วระหว่างสมองสองส่วนนี้เนี่ย ส่วนไหนมันสำคัญกว่ากันล่ะคำตอบก็คือ อืม มันแล้วแต่งานที่ทำเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันแบบเห็นภาพชัดๆนะครับ Encoder ก็คือส่วนที่เน้นเรื่องความเข้าใจ หน้าที่ของมันคือจับใจความให้ได้ทั้งหมดเลยว่า ข้อมูลที่เข้ามามันคืออะไร ส่วน Decoder จะเน้นเรื่องการสร้างสรรค์ครับ คือเอาความเข้าใจนั้นน่ะมาสร้างเป็นภาษาใหม่ที่มันสอดคล้องกัน พูดง่ายๆคือตัวหนึ่งเอาไว้ทำความเข้าใจ อีกตัวเอาไว้สร้างคำตอบ เพราะฉะนั้นถ้างานมันต้องการแค่ความเข้าใจอย่างเดียว เช่น วิเคราะห์ว่าประโยคนี้เป็นแง่บวกหรือแง่ลบ หรือจัดหมวดหมู่ว่าข้อความนี้เกี่ยวกับอะไร แบบนี้ Encoder จะเป็นพระเอกเลยครับ แต่ถ้าเป็นงานที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างการแปลภาษาที่ต้องเข้าใจภาษาต้นทาง แล้วก็ต้องสร้างประโยคเป็นภาษาปลายทางด้วย แบบนี้ล่ะครับที่ต้องใช้ทั้งสองส่วนทำงานคู่กัน ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลย เอาละครับ พอเราเข้าใจทฤษฎีสมองสองส่วนกันไปแล้วเนอะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าในโลกความเป็นจริง โมเดล เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้อย่างพวก จี พี ที ทั้งหลายเนี่ย เขาเอาหลักการนี้ไปต่อยอดเป็นสถาปัตยกรรมที่มันเจ๋งขึ้นไปอีกได้ยังไง โมเดลแบบดั้งเดิมเลยนะ เขาก็จะเรียกว่า encoder decoder model ซึ่งก็ตรงตัวเลยครับ คือมีส่วน encoder กับ decoder แยกจากกันแบบชัดเจนเลย ทำงานต่อกันเป็นทอดๆ ตัวหนึ่งทำหน้าที่ทำความเข้าใจ แล้วก็ส่งต่อไปให้อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่สร้างคำตอบ แต่โมเดลยุคใหม่ๆ อย่างตระกูล จี พี ที เนี่ย เขากลับใช้โครงสร้างที่เรียกว่า decoder only เอ๊ะ เหมือนจะมีแค่สมองส่วนที่ใช้พูดอย่างเดียวนี่นา แล้วแล้วมันเข้าใจสิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปได้ยังไงล่ะเนี่ย คำตอบและเคล็ดลับของมันก็คือ กลไกสุดอัจฉริยะที่เรียกว่า attention mechanism ครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เวลาที่ decoder กำลังจะสร้างคำใหม่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้มองแค่คำที่มันเพิ่งพูดไปนะ แต่เจ้า attention เนี่ย มันจะทำตัวเหมือน spotlight ครับ ที่มันสามารถส่องย้อนกลับไปดูประโยคคำถามของเราได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เลือกไฮไลท์เฉพาะคำที่สำคัญที่สุดสำหรับคำตอบในจังหวะนั้นๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้มันสามารถทำหน้าที่ทั้งเข้าใจและสร้างสรรค์ไปได้พร้อมๆกันในสมองส่วนเดียวนี่แหละครับ สุดยอดเลย และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงบทสรุป และภาพรวมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วครับ หัวใจสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ พลังของ เอ ไอ สมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่การเข้าใจ หรือแค่การสร้างคำพูดได้เพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากการทำงานร่วมกันที่ลงตัวมากๆ ระหว่างสองความสามารถนี้ การที่มันสามารถเข้าใจความหมายที่ซับซ้อนของเราได้ แล้วก็สร้างภาษาใหม่ขึ้นมาตอบได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลังอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ ว่าในเมื่อตอนนี้ เอ ไอ มันมีความสามารถทั้งในการเข้าใจและสร้างสรรค์ได้แล้ว คิดว่าก้าวต่อไปของเทคโนโลยีนี้จะเป็นอะไรกัน ความเป็นไปได้มันดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ครับ